ชนาธิปมีชื่อแต่ไร้เงาลงสนาม วันนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่ขนทัพบุกเยือนนาโกย่าแกรมปัส โดยเป้าหมายต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสการลุ้นแชมป์มากขึ้น และตีตื้นทางมารินอส โดยโค้ชโทรุโอนิกิใส่ชื่อชนาธิปเป็นตัวสำรอง แทนโควต้าของเรียวตะโอชิมะ ที่หลุดไม่มีชื่อมาแล้วถึง สอง เกม โดย สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของคาวาซากิฟรอนตาเล่ผู้รักษาประตูเป็นทางจองซองรยอง หลัง สี่ คนประกอบด้วยทานิกุจิจับคู่กับเจเซล และวิงแบ็กสองข้างเป็นมิกิยามาเนะและซาซากิ ส่วนกลาง สาม คนมีทาจิบานาดะ ชาวสมิธ และวากิซากะ และ สามประสานแดนหน้ามีมาซินโย เคชิงเนง และอาฮิโรอิเอนากะ โดยครึ่งแรกคาวาซากิเล่นต่อบอลแบบ play safe เป็นซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยบุกแบบผลีผลาม จึงทำให้ครึ่งแรกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เริ่มต้นครึ่งหลังเกมเริ่มเปิดแลกกันมากขึ้น และก็เป็นทางทาจิบานาดะเป็นผู้ใส่สกอร์ให้ฟรอนตาเล่ออกนำไปก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ฟรอนตาเล่ไม่สามารถครองเกมไว้ได้ เนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บและล้าหลายคน หลังจากที่ก่อนหน้านี้โค้ชโอนิกิไม่ rotation นักเตะเลย และไหนต้องมีเกมกลางสัปดาห์อีก จึงส่งผลให้นักเตะตัวหลักหลายคนถูกถอนออก และก็เป็นทางนาโกย่าแกรมปัสที่เดินหน้าเครื่องบุกหลังจากคาวาซากิฟรอนตาเล่เพลาเกมลงไป จนมาในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นาโกย่าสามารถตามตีเสมอได้จากอีอานากิเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้โอนิกิต้องเปลี่ยนผู้เล่นเนื่องจากมีนักเตะที่ล้าหลายคน ทั้งวากิซากะ ทาจิบานาดะ และมาซินโย ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้สามารถทดแทนได้ด้วยชนาธิป แต่โทรุโอนิกิเลือกที่จะส่งไดยะโทโนะ เคนมิยากิ และเซโกะลงไป ก่อนที่เกมจะเจ้ากันไปหนึ่งต่อหนึ่งทำให้คาวาซากิฟรอนตาเล่มีเส้นทางการลุ้นแชมป์ยากขึ้นไปอีก เพราะห่างจากมารินอสถึง ห้า แต้ม และสถานการณ์ของชนาธิปก็คงยังน่าเป็นห่วง หลังจากเกมที่พบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเจ้าตัวก็ถูกส่งลงไปเล่นใน สอง นาทีสุดท้าย และในเกมนี้แทบไม่ได้ลงเล่นสนามเลย ทั้งๆที่ควรถูกส่งลงไปมากเพราะทีมโดนตามตีเสมออยู่ และเกมรุกในช่วงท้ายของคาวาซากิแทบจะไม่มีอะไรเลย จึงทำให้เราชวนคิดเหมือนกันว่าโอนิกิคิดยังไงกับชนาธิปในตอนนี้ ยังไม่ไว้ใจอีกเหรอ หรือมีปัญหาทางด้านสภาพร่างกายหรือไม่ เราก็ไม่รู้แต่มันดูแปลกมากๆ กับสถานการณ์ที่ทีมต้องเก็บชัยชนะเพื่อลุ้นแชมป์และวันนี้เกมรุกก็ทื่อมาก หรืออาจจะเป็นเพราะนาโกย่าแกรมปัสเขาแก้เกมมาดี แต่มันจะส่งผลเสียต่อระบบมากน้อยแค่ไหนขนาดนั้นเลยเหรอ กับการที่ไม่ส่งชนาธิปลงสนาม ทั้งๆที่เกมรุกในวันนี้แทบจะไม่มีอะไรเลย ซึ่งนั่นเราก็ได้แต่คิดและก็สงสัยว่าโอนิกิจะกลับมาใช้บริการชนาธิปในสถานการณ์แบบไหน และเมื่อไหร่ ก็คงต้องรอชมกันต่อไปแหละครับ โดยนัดหน้าคาวาซากิจะออกไปเยือนคาชิวะเรโซในวันเสาร์นี้ ถ้าไม่อยากปล่อยแชมป์ให้กับมารินอสต้องชนะเท่านั้นไม่มีทางเลือกอื่น และเราก็ต้องมาลุ้นกันว่านัดหน้าชนาธิปจะมีโอกาสสักหน่อยไหม หรือยังไงก็ต้องรอชมกันครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการมาพูดคุยหลังเกมแบบ FM SPORT สวัสดีครับ เมื่อท่านชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับช่อง FM SPORT ด้วยนะครับ